คนมันหากบไหนช่วยพี่น้องมึงดู
ว่าไงดอก
ว่าไงก็ยังดีก็ยังได้กบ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 
ใส่สวิง อยู่กับแม่บ่
จะวิ่งอันไหนอ๋ออันนั้นนะ กระชังนะอยู่กับแม่
บ่ได้หักขา
อ๋อฮักพี่ล่ะ
เอิ้นแม่มา
แม่ไปที่ไหนบุ
เอาลองหานี่มันนี่อ้ายเนี่ย
นู้นเราอยู่ไกลๆนู่น
ของง่ายเลย
แต่กบหน่อยตัวนึง
โอ้ยตัวเล็กนิดเดียว
กบหน่อยกบหน่อย
ตัวเท่าเขียดโม่ ตัวเล็กนิดเดียว ได้ถึงแก้มแล้ว ต้องมัดดีๆเดี๋ยวแมงดาออก หายากอ่ะ สิโกยหาเบิ้ง ลึกกว่าน้องหูกระปุย
กบเขาหัวปู มันมีน้ำพร้อม
มันอยู่ในไงบ่ อยู่ในไงแม่
เจอไหมยาว ว้าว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 
เอาบนไม่
รุด
เจ๊งปีกร่างไหมนะ หนูแกะแล้วมันออกจากไงแล้วมันกระแลนเขาหูปู จับบ่ทัน
ไปดีๆเด้อแมงดาออก
สองแต้มนะจ้า น้อย
ไหนแม่โอ้แม่เราก็ได้เว้ย
นี่เห็นไหม หนูบอกแล้วว่ามันมีแม่บอกแม่เลยมันมีตัวเล็ก
ยอดสุดยอด สุดยอดเลยมานมานมาน
ตัวเล็กแหละแต่มันมีจูกลางโอ้โห
มานแท้
ได้กินอยู่
กบ
บอกแล้วว่ามันมีมัดทั้งนั้นนะ
เคลียร์เคลียร์ก็ได้
เขาง่ายเหรอ เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งต้องมาหานะพี่จอยนี่
บ่เคยมานะทางนี้เนาะ
แต่ก่อนมาเฮาอยู่นี่ก็หาอยู่จนนอนหนังเนาะไอ้ถือนี่ไงมันเมื่อกี้
โอ้แต่ก่อนหาอยู่นี่
โต๊ะหันนี่บ่
เออนี่ แค่นี้ตัวใหญ่นี่
นั่นปล่อยตัวหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ เนี่ย
ตาโถสุดยอดเลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ว่ามันจอบมือ
เป็นไงล่ะ
งามอยู่ตัวนี้มึง
แม่มีอีกเยอะ
หันทองมึงแม่เอ้ยกำลังงามเลย
ตัวใหญ่ ใหญ่พอกิน
เหลืองเหลืองแล้ว
ไอ้ทุบเราเคย ก็อยากหาแล้วก็ทิ้ง
ไหนพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จริงแล้วลูกจริง
จริง
ไงมัน
ไหน ดินพุ่นๆ
ตุนตุน
นี่
เอาละแกะบ้าง เอาพออีกแล้วพี่น้อง อยู่ในไงหกกว่าจะหาได้เด้มึงนี่ หกแห้ง เอาจกให้พี่น้องเบิ้ง
โอ้โหตัวใหญ่จ้า
ใหญ่ใช่ไหม อุ้ยตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่
เอาแกะไหมพี่น้องเบิ้ง
เว้ยไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอกแต่ก็ใหญ่กว่า ที่บอก
โอ้เห็ดเอ็ดเปียดอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ย เหี่ยวแตกพร้อม
นี่เบิ้งมาเบิ้งไงมัน
ปอดโทพี่น้องเอ้ย เบิ่งของมันอยู่ นี่แหละครับกบไงเขาว่า โอ้ยงามขนาดเลยตัวนี้
ใส่แม่ แม่ ใช่
อยู่ตรงลกๆเนี่ยแม่
นี่นี่แหละ คือถ้าตรงไหนเปียกอะตัวเล็กมันจะชอบอยู่ ถ้าตรงไหนที่มันเริ่มแห้งร้อนตัวใหญ่มันจะอยู่
โอ้โอ้ห้องพร้อมพี่น้อง ห้องเงียบๆเลย โอ้มานมานี่มาน หาใกล้ๆกันพี่น้องเพื่อมันอยู่ใกล้ๆกัน
ไหน
โชว์เบิ้งโชว์เบิ้ง ตัวบ่ใหญ่หรอกทั้งพุ่นไอ้ตัวได้น้อย แม่เราถือกบมานำ
ตัวใหญ่
กบน้อย
ใครดกจกเอาลงบักไงเลยนี่ลึกจนวะ
น้อยก็เอา
ใส่เหมือน
นี่หูปูบ่
สมิงเนาะ โบไงมันลึก
ง่ายๆจะให้ลึก
คือว่าหนูเคียไปกินบ่หนูจกเบิ่งบ่เห็นกบ
ไหน
แม่หายเลยเด้นี่
เออแม่เราหาเร็วมั้งเคลียร์แล้ว ว้าว
ใสงามอยู
โอ้งามเลย่ ยังอองตองเลยพี่น้องเลย
ของง่ายจ้ะ เบิ่งค่อยขุดกระปูกระจกกระปู
<laughs> บัดสิพ่อ
มันก็เป็นตามีอยู่ด้วยล่ะ
แต่มันก็อยู่หกๆเนาะ
แต่ว่า คนนั้นเหยียบขึ้นเหยียบลงมือที่แม่ก็ย่างเอาว่าซั่น แต่มันอยู่ในไง ไม่มีใครโทรมาใช่ไหม
ไม่ได้ยิน
แต่ว่าส่งงานก็หมดแล้วเด็ก โอ้โหพี่เอ้ยใครมัดนี่
แม่
ตัวละ4ใช่ไหม4 หรือ 5 ตัว
แม่ดู มานไหม
อยู่
ได้อยู่
ไม่ได้แม่
ไหนอยู่ไหมอยู่ในน้ำบ่
มันจะอยู่อะไร
โอ้ยเนาะ
อยาก
คุบน้ำกับว่าท่าน
อยู่ในน้ำแน่เลย
เสียดาย
ตายนี่แหละ
โอ้
มันสิมุดน้ำมันนี่ละเนาะ
ให้อันนี้
โอ้ยเอา
แม่จะได้ช่วยนี่
เสียมเสาะพี่น้องเลย เต้นดองออกลงน้ำเสย
นี่เดี๋ยวหมองคนอยู่นี่
เอ้ย เป็นนะ
เอากบน้ำแม่ครับ ใช่ไหมไงวะ เท่าๆวะ
ยังไงดอกแต่ว่านี่ทางมัน
กบหน่อย เห็นแต่ห้อยวะที่แรก
นี่ตัวใหญ่นี่
อ๋อนี่เห็นแต่
มันออกเสียดายนี่ตัวน้อยอยู่นี่
โอ้เห็นแต่ไง
นี่ตัวน้อยอยู่นี่เบิ้งมันออกงามจน
ไงแห้ง
จะมาได้ตัวน้อยอยู่ ตัวใหญ่ออกไปใส่ปุ๊บ อยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวสักหามัน ได้ก่อนเพื่อนเลย
ได้เกินเพื่อนตรงนี้
หมาน
มองนี้มองไม่
ตัวใหญ่นั่น
มองที่สองได้พี่น้องมาเนี่ย ฝุ่นทั้งฝุ่นกระสูต่อไป
วันนี้นะคะก็มีแค่นี้แหละไปหาได้จะกลับบ้านแล้วนี่
ว้าว
ได้กบ 9 ตัว
แมงดาแมงดา
แมงดาตัวหนึ่ง
แมงดา5 ตัว
แล้วก็ได้เขียดได้แมงตับเต่าด้วยเนี่ย วันนี้ก็จบรายการแค่นี้นะคะเรื่องหากินหาอยู่
ไข่โมยุลาหัง
สวัสดีค่ะแค่นี้เลยค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ วันนี้ แค่นี้เลย